มื่อมีสิ่งกระทบอย่างสมมติเราคิดอะไรบางอย่างปุ๊บมันจะเกิด มโนภาพขึ้นในสมองในหัวของเราเนี่ย มันจะเป็นเรื่องที่เราทำอะไรกับใครที่ไหนสถานที่พูดอะไรกันอยู่แต่จะเห็นเป็นภาพและมีเสียงคิดในใจประกอบกับภาพในหัวนั้นด้วยดังนั้นอาการปรุงแต่ง นี้จะมีหนึ่งก็คือมโนภาพ สองเป็นเสียง เมื่อ มีมโนภาพมีเสียงปุ๊บแล้ว ไม่ตรงกับสิ่งที่เราคิด เหมือนมีเหตุปัจจัยมา บางอย่างที่มากระทบแล้วไม่ตรงกับที่เราคิดหรือไม่ตรงกับที่เราอยากได้ก็จะเกิดอารมณ์ความรู้สึก ตามมาติดกัน อาจจะมีเสียงมโนภาพอารมณ์ความรู้สึก แต่บางทีมันเป็น ถ้าตัวละเอียดมันจะเป็นคล้ายๆคลื่นบางอย่างอย่างเช่นสมมติแบบเวลา มีอะไรมาจิ้มขาปุ๊บ คุณ รู้สึกถึงอะไรบางอย่าง จิตมันจะเกิดการกระเพื่อมเป็นคลื่นขึ้นมาโดยที่ การกระเพื่อมของจิตเป็นคล้ายๆคลื่นพลังงานที่ มันถูกส่งออกมาจากธาตุรู้มันแบบยิงออกมา แต่มันยังไม่มีความหมายว่ามันเจ็บแต่มันรู้สึกไปแล้วนั่นคือสัญญาตัวหนึ่งที่ ผูกกันอยู่เป็นตัวละเอียดที่เมื่อไหร่เกิดคลื่นนี้ขึ้นมาปุ๊บ ร่างกายจะรับรู้เลยว่ามันเป็นความเจ็บโดยที่ยังไม่ต้องแปลความหมายเป็นแค่คลื่นขึ้นมาแล้วเกิดแรงกระเพื่อม แล้วมันเจ็บได้เลยเมื่อไหร่มีแรงกระเพื่อมปุ๊บมันคืออาการปรุงแต่ง สิ่งที่เห็น ได้ชัดคือมีมโนภาพมีเสียงมีอารมณ์ความรู้สึก ถ้าสรุปทั้งหมดเสียงมโนภาพอารมณ์ความรู้สึก นั่นคือมีภาษา มีความหมายมีเรื่องราว ถ้า ดูตามชาร์ตนี้สไลด์นี้ผมจะ ไฮไลท์สีแดง เป็นตัวหนาว่าเรื่องราว คือถ้าเราสังเกตไม่ออกว่าอันนี้เป็นมโนภาพอันนี้เป็นเสียงเป็นความรู้สึกเมื่อเรากลับมารู้สึกตัวเราจะ รู้ว่าเมื่อกี้เราคิดไปหรือเมื่อกี้มันมีการสร้างเรื่องราวอะไรบางอย่างให้เรารับรู้และเราหลงไปตาม เรื่องราวที่มันถูกสร้างขึ้นมาดังนั้นถ้า ให้ ฟันธงง่ายๆว่าอาการปรุงแต่งคือ การที่ธาตุรู้สร้างเรื่องราวขึ้นมาให้เรารับรู้และเราหลงไปกับ อาการรับรู้นั้น อาการปรุงแต่งก็คือประกอบด้วยขันธ์สี่ก็คือสัญญาสังขารเวทนาวิญญาณนั่นก็คือ ประตูของการรับรู้นั่นเอง ประตูของการรับรู้ที่เรียกว่าวิญญาณขันธ์ ก็คือหนึ่งในขันธ์สี่ สัญญาคือ